สวัสดีเจ้า มากิ๋นแก๋งหอย แก๋งแคหอยตวยกั๋นนะเจ้า อันนี้เป๋นหอยจูบเจ้า ลำๆ ใผกิ๋นเป๋นพ่อง มันเป๋นอาหารของภาคเหนือเนาะ บ้านเฮาอะ หอยจูบเจ้า ลำขนาดเด้อ จะบอกหื้อ ใผกิ๋นเป๋นพ่องนี่ ครับ หอยนะ แกะเปลือกก่อนเด้อ นี่ มันมีเปลือกด้วย มันก็จูบนี่ แก๋งหอย เหมาะขนาดเด้อ แซ่บ แกะบ่ออก ใส่ข้าวคั่วด้วยจ้ะ มันก็โคตรข้าวคั่วนี่ ลำขนาด มีเปลือกหอยอยู่ จูบมันเนาะ